เอาละครับ ก็สักครู่หนึ่ง ก็จะทำการแข่งขันใน เซตที่สองกันต่อไปหลังจากที่ในเซตแรกเนี่ยทางฝั่งของขอนแก่นไอเดีย-ขอนแก่นครับเป็นฝ่ายเอาชนะ สวนสุนันทา วี ซี ไปแล้ว ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ด้วยกัน สักครู่หนึ่งก็จะเป็นการแข่งขันใน เซตที่สองกันต่อไปนะครับ เซตที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นณตอนนี้แล้ว ไอเดีย-ขอนแก่นครับอยู่ในชุดเสื้อสีแดงในขณะที่เสื้อเหลืองนั้นก็เป็นสวนสุนันทา วี ซี สวนสุนันทา วี ซี จะเป็นฝ่ายที่ ได้เสิร์ฟเริ่มต้นเสิร์ฟก่อนนะครับในเซตที่สอง นุจรินมาโพเสิร์ฟ จังหวะมาหัวเสาขึ้นทุบเรียบร้อยเลยครับสมรักซุงภูเขียว ไม่เหลือครับได้ทัชเอาด้วยขึ้นนำหนึ่งศูนย์ละ กลับมาที่ทางฝั่งของ ขอนแก่นครับกิติยากร เสิร์ฟข้ามมา ได้ทุบเหมือนกัน ยาวมาอยู่ที่กิติยากรเอฟออนแล้วก็โอ้โห จังหวะขึ้นของทางฝั่งสมรักเรียบร้อยครับ แต้มขยับไปเป็น สองศูนย์ แล้วตอนนี้ สองศูนย์ นะครับ กลับมาเสิร์ฟต่อครับกิติยากรผ่านสำแดง เสิร์ฟบาสดีเสิร์ฟเซฟไปก่อนเลย ไหลหลังมาแล้วก็ขึ้นบล็อกได้ครับ บล็อกแล้วปลิ้นออกครับเป็นแต้มของสวนสุนันทา สมรักซุงภูเขียวในจังหวะขึ้นบล็อกเมื่อสักครู่นี้ แต่นะครับเสิร์ฟข้ามมายังได้ดีครับแล้วไหอ้อมหลังไปทุบเรียบร้อยพัชรีดีเสมอคนนี้หมายเลขเจ็ด อ่าเซตไหลหลังไปแล้วก็อ้อมไปทุบดูครับ จังหวะเนี่ย เซตไหลหลังมาแล้วก็อ้อมไปทุบ มา cross court ย้อนกลับมา สามหนึ่งแล้ว พัชรีดีเสมอเสิร์ฟ มาหัวเสาทางฝั่งของ สวนสุนันทาแล้วก็ขอนแก่นไอเดีย-ขอนแก่นทุบติดเน็ตครับมา มาบล็อก บล็อกเอานะครับ บล็อกเอาไปแต้มของขอนแก่นไป ขยับขึ้นไปเป็น สี่หนึ่ง แล้วตอนนี้ ยังมาอยู่ที่คนเดิมครับพัชรีดีเสมอเสิร์ฟ เสิร์ฟยอดโอ้โห เสิร์ฟยอด จังหวะขยับเข้าไม่ทันครับเดือนเพ็ญอารีเหลือ แต้มก็ยังไหลเหมือนเดิมครับสำหรับทางฝั่งของไอเดีย-ขอนแก่น ยังเป็นพัชรีดีเสมอเสิร์ฟ เสิร์ฟมามาดีครับไหลหลังได้ทุบบล็อกเหมือนกันมา อ่ะไปหัวเสา แล้วก็ได้บ้างยังแก่ได้ตามน้ำ สวนสุนันทาไปหัวเสาขึ้นเรียบร้อยมาสุมาลัยประสบสุข บล็อกลูกนี้ยาวใช้ได้ครับสุมาลัย ดูครับในจังหวะที่เซตไปหัวเสาเลย แล้วก็ ทุบผ่าบล็อกลงมาเรียบร้อย เสิร์ฟดีครับรับเกือบหล่นป่าบอยสองอย่าเกี่ยวได้ ต้องฟรีบอลเข้ามา มาที่ขอนแก่นได้บุกบ้างเอาไทยวันแก่นสิงห์ มา เป็นแต้มของสวนสุนันทาไปเรียบร้อยสามต่อห้าไล่ขึ้นมา ชุติมาศรีใสแก้วโอ้ย เสิร์ฟยาวครับ ชุติมาศรีใสแก้วเสิร์ฟแล้วออกเลย แล้วก็เอา ปายจรีศรีอ่อนครับลิเบโรเข้ามา นี่แหละครับ มาอีกทีหนึ่งในจังหวะนี้เอายาว มายาวล้นออกหลังไป แต้มของทางฝั่งไอเดีย-ขอนแก่นขยับไปเป็นเจ็ดต่อสามละ ยังรับได้ครับริเวโร แล้วก็เคาะเบาๆแบบนี้ มาต้องเล่นทางแบบนี้บ้างสุมาลัยประสบสุขของทางฝั่งสวนสุนันทา แต้ม ขยับขึ้นมาเป็นเจ็ด สี่ต่อเจ็ดนะครับ แล้วก็มาที่เดือนเพ็ญอารีเหลือ เสิร์ฟดีครับ ใช้ได้แล้วก็บล็อกยังอยู่ มา หัวเสาจังหวะขึ้นบล็อกได้โอ้โหยากเหนียวตอนนี้ กลับมาเป็นโอกาสของสวนสุนันทา อ่าขอนแก่นก็ยังเหนียวเหมือนกันไปหัวเสา ตีบอลโค้ง ยังอยู่ หัวเสาอีกทีหนึ่งขอนแก่นก็ยังเหนียวเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างเหนียวบล็อกได้โอ้โห สุดท้ายมาเสร็จเอมออนพานุสิทธิ์คนนี้ครับ อ่า ตีใส่บล็อกแล้วมันรูดลงมาครับดูทีครับไหลหลังมาตีใส่บล็อกรูดลงมาเรียบร้อยเลย แปดต่อสี่ครับในขณะนี้เป็นเทคนิคทำเอาครั้งแรกในเซตที่สอง จะมีเวลานอกทางเทคนิคสองครั้งนะครับในแต่ละเซตในช่วงแปดแต้มและก็สิบหกแต้มจะเป็นเวลานอกทางเทคนิค ตอนนี้ทางฝั่งของสวนสุนันสวนสุนันทาวีซีเนี่ย ดูจะ ดูจะมาต้องเน้นเกมหน่อยครับ โค้ชก็คือคุณวุฒิพร โหรบุญยะ โหรบุญยนัทนะครับ ที่เป็นโค้ชของทางฝั่งสวนสุนันทา ดูจะเครียดหน่อยโหรบุญยโชค ขอนแก่นในช่วงนี้ กำลัง ฮอตเรื่องกีฬาเหมือนกันกีฬาหลายๆอย่าง มาแข่งที่ขอนแก่น สนามกีฬาดีครับ ที่ทำการแข่งขันกันที่สนามกีฬากลางของขอนแก่น ซึ่งก็อยู่ในเมืองขอนแก่นเลยนะครับใกล้ๆกับบึงแก่นนคร สี่แปดต่อสี่ครับขอนแก่นนำ แล้วก็เสิร์ฟนี่เอมออนพานุสิทธิ์อ้าว <laughs> เสิร์ฟติดเน็ตเลยครับ เอมออนพานุสิทธิ์ แจกแต้มให้กับทางสวนสุนันทาวีซีไป สวนสุนันทาวีซีเสิร์ฟเข้ามา อ่าอย่างได้ครับบอลสั้นๆแล้วก็ทุบมา บล็อกเอาออกไปครับ บล็อกได้นะครับแต่เป็นบล็อกเอาออกไป มาที่อุทัยวันไก่สิงห์เสิร์ฟครับ โอ้ยมา เสิร์ฟยาวล้นออกหลังไปเลยเสิร์ฟล้นแล้วก็ออกไปเลยครับ เอาที่คำพรช้างเขียวเข้ามา ลิเบโร่ครับ หมายเลขสิบสาม และคนนี้ก็คือเพญนภาเคหาฐาน เพญนภาเคหาฐานจังหวะที่โอ้หยอดเบาๆอ่า ได้ไหมบอลออกครับเป็นแต้มของสวนสุนันทา คนเดิมเสิร์ฟครับเพญนภาเคหาฐาน เสิร์ฟ อ่า ยังอยู่ครับไปหัวเสาจังหวะนี้โอ้ ต้องฟรีบอลเข้ามาแล้วก็กลับมาเป็นโอกาสของทางฝั่งขอนแก่นทุบ ยังอยู่ที่สวนสุนันทาไปหัวเสาเหมือนกันหยอดข้ามบล็อกเรียบร้อย อ่า ต้องอย่างนี้ครับนุจรินมาโพ นี่แหละครับวอลเลย์บอลไม่จำเป็นต้องหนักทางดีๆ ไอเดียดีๆมีโอกาสได้แต้ม แต้มสูสีมากขึ้นครับตอนนี้ไล่ขึ้นมาที่แปดต่อเก้าโอ้โห อ่า เสิร์ฟบางไปเลยครับ สำหรับทางฝั่งของเพญนภาเคหฐาน แล้วก็มาที่ถาประภัยพันชัยศรีครับ นี่ครับแสบกามาป้ายบอลสองเรียบร้อยมาหลอกเรียกว่าหลอกขอนแก่นทั้งทีมเพียงพิษสารแก้ว โอ้โหหลอกขอนแก่นทั้งทีมเลยนะครับดูครับป้ายบอลสองไปเรียบร้อยเลย เก้าต่อสิบไล่ขึ้นมาแล้วก็มาเสิร์ฟเลยนะครับนุจริน อ่ายังอยู่ข้ามโอ้โห มาถ้าลงเนี่ยเป็นแต้มเลยครับ แต่พอข้ามมาแล้วมันไม่ลง มาที่ขอนแก่นได้เสิร์ฟครับจังหวะนี้มา จังหวะป้ายบอล แล้วก็ ยึดบอลยังอยู่ที่ทางฝั่งขอนแก่นได้ทุบลูกนี้ ตีบอลโค้งลงท้ายคอร์ดครับสมรักซุงภูเขียวโอ้โห อ่า แต้มขยับไปเป็นสิบสองต่อเก้า ได้เสิร์ฟต่ออีกทีหนึ่งจังหวะนี้อ้าว มาทัชเอาออกไปครับจังหวะไปโดนเอฟออนพานุสิทธิ์แล้วก็เป็นแต้ม
ว่าลูกเสือ เริ่มแล้ว
มาจังหวะนี้ยัง อ่าบอล แรกเลยนะครับ ได้ทุบลงท้ายคอร์ดไม่ได้แล้วนะครับไปโดนเสาอากาศเรียบร้อย คือวอลเลย์บอลเนี่ยถ้าหากว่าทุบไปโดนเสาอากาศเนี่ยก็เรียบร้อยครับ ไปโดนเสาอากาศก็เรียบร้อย สิบสามต่อสิบนะครับลงโอ้โหเนี่ยกลางคอร์ดเลยด้วยซ้ำไปอ่าอ่าเลยครับ สิบเอ็ดต่อสิบสามมาแล้วเหมือนกัน บอลมาอยู่ที่ชุติมาศรีสายแก้ว เสิร์ฟโอ้ยมาชุติมาเสิร์ฟเสียไป ยาวๆเนี่ยเท่าที่เห็นนี่สองแต้มแล้วนะครับ สองแต้มแล้วที่เสิร์ฟเสียไปมาเสิร์ฟยาวยังได้เสียดาย อ่ะ มาเลยครับ แต้มก็ยังไล่กอดติดมาครับตอนนี้สิบสองต่อสิบสี่ และก็มาที่ ในครับคนนี้สุภัสราบุญศรี อ่ะยังอยู่ครับขอนแก่นไหลหลังมาแล้วก็จังหวะเรียบร้อยครอช็อตลูกนี้ยาวเกินไปครับเอมอนพาริสิตตบยาวออกหลังไปเลย สิบสาม สิบสี่ไล่จี้ขึ้นมาแล้วตอนนี้ ไล่จี้ขึ้นมาแล้วตอนนี้ ได้ครับอ่ายังอยู่ สิบห้า สิบห้า สิบสาม แต่หัวเสาโอ้ยตีบอลยาวออกหลังไปเลย สิบสี่ สิบห้า แต้มยัง เกาะติดมาแล้วก็มาให้กับทางฝั่งของสุมาลัยประสุขสุข เปลี่ยนครับเอาสิบห้าออกมาครับ เอมออนแล้วก็ สิบสองเข้าไป สิบสี่กับสิบห้าออกมาครับกิติยากรกับเอมออนออกมา มาเสิร์ฟดีครับโอ้โหลูกนี้อ่ายังอยู่ทางฝั่งของสวนสุนันทาได้ขึ้นทุบลูกนี้บล็อกเอาเรียบร้อย โอ้สองคนขึ้นบล็อกครับในจังหวะนี้ ทัพประภัยพันธ์กับอุทัยวันไก่สิงห์ สูงสูงตัวใหญ่ขึ้นบล็อก บล็อกแล้วมันเอาไปอะไรครับ อืม อืม มาติดครับจังหวะ เสิร์ฟแล้วมันติดเน็ตอย่างน่าเสียดาย เสียแต้มไปครับ สิบหก สิบห้า ว่าก็เป็นเวลานาวเทคนิคในครั้งที่สอง เป็นที่เขาทำเอาในครั้งที่สองครับณตอนนี้ ทางฝั่งของ ขอนแก่นเนี่ยมายังสามารถ เรียกว่าจะเก็บชัยชนะได้สบายๆในการแข่งขันในรายการนี้แล้วก็ทำแต้มสะสมขึ้นไปเรื่อยนะครับโอกาสที่ทางฝั่งของไซโจเดนกีนครนนท์และก็ทางอยุธยา เอ ที ซี ซี ยังไล่ตามโอกาสที่จะไล่ตามทันเนี่ยก็ยังพอมีอยู่นะครับ แต่ก็ ต้องดูว่า ทางฝั่งของขอนแก่นจะไปเพลี่ยงพล้ำให้กับทีมไหนบ้างหรือเปล่า ในช่วงสองทีม วอลเลย์บอลอาชีพนะครับโดยสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยอุทัยวันการสิงห์เสียบข้ามมาจังหวะมาหัวเสาขึ้นลุกมา ถือว่าจะลงท้ายก่อนโอ้โห มันยาวออกหลังไปเลย สิบเจ็ดแล้วตอนนี้สำหรับทางฝั่งของ ไอเดีย-ขอนแก่นแต้ม ขยับดีขึ้นไปเรื่อยอุทัยวันกันสิงห์เสิร์ฟอย่างดีครับอ้อมมาตีแล้วก็ได้ทัชเอาครับเรียบร้อย แต้มในเซตที่สองเนี่ยหนีไม่ห่างเลยครับสำหรับทางฝั่งของ หนีไม่ออกเหมือนกันสำหรับทางฝั่งของไอเดีย-ขอนแก่น มาที่เพญนภาเคหาฐาน เพญนภาเสิร์ฟข้ามมา ไปหัวเสา มาต้องฟรีบอลข้ามมา สวนสุนันทาไปไหลหลังหัวเสาแล้วก็ตายยอตรงนี้ ยังอยู่ครับ ยังแกะไม่ได้ต้องฟรีบอลข้ามเป็นโอกาสของสวนสุนันทาอีกทีหนึ่งขึ้น มาเหนียว ในจังหวะนี้บล็อกโอ้โหได้เอายังอยู่ขึ้นตีโอ้โหสุดท้าย แม่ถาประภัยพันธ์ชัยศรีแก้ไขสถานการณ์ไว้ได้ครับ ขึ้นทุบมือเดียวเนี่ย ไปติดบล็อกของสวนสุนันทาและก็รูดลงมาเรียบร้อยเลย แต้มอยู่ที่สิบแปดต่อสิบหก และก็มาเสิร์ฟเลยครับถาประภัยพันธ์ อ่ะจังหวะ ได้ทุบอีกเหมือนกัน มาที่ไอเดีย-ขอนแก่นตีบอลยาว ไปข้างหลังทุบคืนอ่า มา อัดมาใส่ที่คำพรช้างเขียว รับเนี่ยหงายทองเลยเหมือนกัน แต้มไล่ขึ้นมานะครับเป็นสิบเจ็ดต่อสิบแปดมาเลยครับ ตามอยู่แต้มเดียวเท่านั้น รุจิรินเสิร์ฟดีมาก มาจังหวะคืนทุบบล็อกได้ไอเดีย-ขอนแก่นได้บุกอีกทีหนึ่ง สุนันทายังอยู่ครับไปหัวเสาบล็อกโอ้โห มา พัดดาวกับพรทิพย์สองคนขึ้นบล็อกอยู่เลยเรียบร้อยเลย อ่าดูอีกทีครับ ในจังหวะขึ้นบล็อกแล้วก็ลงมาเรียบร้อยเลย เนี่ยครับ แต้มอยู่ที่ทางฝั่งของ ไอเดีย-ขอนแก่นยังไม่ฝ่ายนำอยู่เลยครับ บ้า ขยับขึ้นไปแล้วครับเป็น ยี่สิบต่อสิบเจ็ด ก็ต้องขอเวลานอกแล้วตอนนี้สำหรับทางฝั่งของ ขอนแก่น ทางฝั่งสวนสุนันทาวีซีขอเวลานอกนะครับ ก็อีกห้าแต้มครับทางฝั่งของไอเดีย-ขอนแก่นก็จะเอาชนะไปในการแข่งขันในเซตที่สอง แต่ต้องดูว่าทางฝั่งของ สวนสุนันทาวีซีจะสามารถแก้ไขสถานการณ์หรือว่าจะสามารถไล่แซงได้หรือเปล่า มีโอกาสแล้วนะครับในช่วงสิบห้าแต้มที่สามารถตีเสมอได้ แต่ตอนนี้ทางฝั่งของไอเดีย-ขอนแก่นเนี่ยทำแต้มหนีออกไปอีก จังหวะขึ้นมา มาอีกทีหนึ่งหยอดเบาๆป่าบล็อกมือเดียวเลยคราวนี้ คัทลีปินสุวรรณ จากขอนแก่นบล็อกเนี่ยบล็อกมือเดียวเลยนะครับ โอ้โห ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด นำสี่แต้มแล้วต้องการอีกแค่สี่แต้มนะครับ มา จังหวะขึ้นทุบต้องยาวๆแบบนี้อ่าขอนแก่นไอเดีย-ขอนแก่นมีโอกาสได้ทุบ อ่าไม่เหลือครับคัทลีปินสุวรรณ ขึ้นตบได้ดีมากทีเดียว อ่า ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ดครับ เซฟเข้ามากิติยากร ป้ายไปเลยยังอยู่ขอนแก่นยังเหนียว ได้ทุบ มาจากหัวเสานี่เป็นมือตบคนใหม่ของขอนแก่นเลยนะครับ ของไอเดีย-ขอนแก่นเลย พัทลีปินสุวรรณ แล้วก็มาเสิร์ฟครับยี่สิบสามสิบเจ็ดแล้วตอนนี้ จังหวะให้มา บล็อกเอาอ่า เป็นแต้มของทางฝั่ง สวนสุนันทาวีซีบ้างตอนนี้ ขยับไล่ขึ้นมาที่ สิบแปดต่อยี่สิบสาม แล้วก็มาที่ทางฝั่งของเพียงพิษเสิร์ฟโอ้โห เสิร์ฟ ไม่ข้ามแจกแต้มอย่างน่าเสียดาย ไอเดีย-ขอนแก่นตอนนี้ขึ้น ขึ้นแท่นแล้ว พอขึ้นแท่นปุ๊บเนี่ยทางฝั่งของ สวนสุนันทาวีซี ใช้สิทธิ์ของเวลานอกเป็นครั้งที่สองครับ ก็ในเกมที่สองในคะแนนนี้ทางฝั่งของ วี ซี สวนสุนันทา วี ซี เนี่ยทำแต้มดีขึ้น เรียกว่า ตอนนี้เครื่องร้อนขึ้นมา ในขณะที่ในเซตแรกที่ผ่านมานั้นแปดูเหมือนเครื่องไม่ร้อน ก็แต้มดูจะห่างหน่อย เซตแรกเนี่ยชนะไป ยี่สิบห้าสิบสี่ เซตนี้แต้มอยู่ที่ ยี่สิบสี่สิบแปด แล้ว และ ใน ตามนี้เป็น set point ของขอนแก่นครับ ของไอเดีย-ขอนแก่น มาเลยครับ ไอเดีย-ขอนแก่นครับจะเป็นคนที่ ได้เสิร์ฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟเข้ามา เสิร์ฟดีครับ บอลสองได้ทุบเอายังเหนียวแน่น ไปโดนตะข่ายแล้วสำหรับทางฝั่งของไอเดีย-ขอนแก่น ก็เป็นแต้มของสวนสุนันทาไป สิบเก้าต่อยี่สิบสี่ ไล่ขึ้นมาขยับขึ้นมา อ่านครับเอา มาเสิร์ฟเสีย โอ้โหวันนี้เสิร์ฟเสียเสิร์ฟยาวไปสามแต้มเลยครับเท่าเห็น สำหรับทางฝั่งของ ไอเดีย-ขอนแก่นวันนี้ ทางฝั่งของสวนสุนันทาเลยนะครับชุติมา เอาเลยครับก็เป็นว่าไอเดีย-ขอนแก่นเป็นฝ่ายเอาชนะสวนสุนันทา วี ซี ไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ในการแข่งขันในเซตที่สองนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมาชมการแข่งขันในเซตที่สามกันต่อไปในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
เมืองขอนแก่นเฮานี้ ประเพณีคือผูกเสียว ฝ่ายผู้แขนให้กลมเกลียวหักกันคือพี่น้องอุทธรทองแม่เดียว ประกาศไปให้ฮู้ งานผูกเสียวเดือนสิบเอ็ดประเพณีเมืองขอนแก่นนครงามแท้
ครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงครับนักเรียนจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองนะครับขอบคุณไปยังสูง